พระไตรปิฎกฉบับหลวง ภาษาไทยฉบับที่เก้า ทีฆนิกาย สีลขันธวรรค สุตตันตปิฎก เล่มหนึ่ง สีลขันธวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น หนึ่ง พรหมชาลสูตร เรื่องสุปปิยปริพาชกกับพรหมทัตตมานพ หัวข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จดำเนินทางไกลระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองรานันทา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป แม้สุปปิยปริพาชก ก็ได้เดินทางไกลระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองนารันทา พร้อมด้วยพรหมทัตตมานพอันผู้ผู้อันเตวาสิกะได้ยินว่าในระหว่างทางนั้น สุปปิยปริพาชกกล่าวติพระพุทธเจ้า ติพระธรรม ติพระสงฆ์ โดยอเนกปริยาย ส่วนพรหมทัตตมานพอันเตวาสิกะของสุปปิยปริพาชก กล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ โดยอเนกปริยาย อาจารย์และอันเตวาสิกะทั้งสองนั้นมีถ้อยคำเป็นข้าศึกแก่กันโดยตรงฉะนี้ เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลังลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปประทับแรมราตรีหนึ่ง ณพระตำหนักหลวงในพระราชอุทยานอัมพรัตถิกา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ในพระราชอุทยานอัมพัทธิกา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ แม้สุปปิยปริพาชก ก็ได้เข้าพักแรมราตรีหนึ่ง ใกล้พระตำหนักหลวงในพระราชอุทยานอัมพรัตถิกา กับพรหมทัตตมานพผู้อันเตวาสิกะ ได้ยินว่าแม้ณที่นั้น สุปปิยปริพาชกก็กล่าวติพระพุทธเจ้า ติพระธรรม ติพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย ส่วนพรหมทัตตมานพอันเตวาสิกะของสุปปิยปริพาชกกล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย อาจารย์และอันเตวาสิกะทั้งสองคนนั้นมีถ้อยคำเป็นข้าศึกแก่กันโดยตรงฉะนี้ เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง ครั้งนั้นภิกษุหลายรูปลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่ง นั่งประชุมกันอยู่ ณศาลานั่งเล่น เกิดสนทนากันว่า ท่านทั้งหลาย เท่าที่พระผู้มีพระภาคผู้รู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงทราบความที่หมู่สัตว์มีอัธยาศัยต่างๆกันได้เป็นอย่างดีนี้ น่าอัศจรรย์นักไม่เคยมีมา ความจริงสุปปิยปริพาชกผู้นี้กาติพระพุทธเจ้า ติพระธรรม ติพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย ส่วนพรหมทัตตมานพอันเตวาสิกะของสุปปิยปริพาชก กล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ โดยอเนกปริยาย อาจารย์และอันเตวาสิกะทั้งสองนี้มีถ้อยคำเป็นข้าศึก แก่กันโดยตรงฉะนี้ เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น แล้วเสด็จไปยังศาลานั่งเล่นประทับณอาสนะที่เขาจัดถวายแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนาอะไรกัน และเรื่องอะไรที่เธอพูดค้างไว้ เมื่อตรัสถามอย่างนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระพุทธเจ้าข้า ณ ที่นี้ เมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้า ลุกขึ้นณเวลาใกล้รุ่ง นั่งประชุมกันที่ศาลานั่งเล่น เกิดสนทนากันขึ้นว่า ท่านทั้งหลาย พระผู้มีพระภาค เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นทรงทราบ ความที่หมู่สัตว์มีอัธยาศัยต่างๆกัน ได้เป็นอย่างดีนี้ น่าอัศจรรย์นัก ไม่เคยมีมา ความจริง สุปปิยปริพาชกนี้ กล่าวติพระพุทธเจ้า ติพระธรรม ติพระสงฆ์ โดยอเนกปริยาย ส่วน พรหมทัตตมานพ อันเตวาสิกะของสุปิย สุปปิยปริพาชก กล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระพุทธ กล่าวชมพระพุทธเจ้า ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ โดยอเนกปริยาย อาจารย์และอันตเวสิกะทั้งสองนี้ มีถ้อยคำเป็นข้าศึกแก่กันโดยตรงฉะนี้ เดินตาม พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง พระพุทธเจ้าข้า เรื่องนี้แลที่ พวกข้าพระพุทธเจ้าพูดค้างไว้พอดีพระองค์เสด็จมาถึง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเรา ติพระธรรม ติพระสงฆ์ก็ตาม เธอทั้งหลายไม่ควรอาฆาต ไม่ควรโสมนัสน้อยใจ ไม่ควรแค้นใจ คนเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเรา ติพระธรรม ติพระสงฆ์ พวกเธอทั้งหลายจักขุ่นเคือง หรือจักโทมนัสน้อยใจในคนเหล่านั้น อันตรายจะพึงมีแก่เธอทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเป็นแน่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเรา ติพระธรรม ติพระสงฆ์ ถ้าเธอทั้งหลายจักขุ่นเคืองหรือจักโทมนัส น้อยใจในคนเหล่านั้น เธอทั้งหลายจะพึงรู้คำที่เขาพูดถูกหรือคำที่เขาพูดผิดได้ละหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้ทีเดียว พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกคนอื่นกล่าวติเรา ติพระธรรม ติพระสงฆ์ ในคำที่เขากล่าวตินั้น คำที่ไม่จริง เธอทั้งหลายควรแก้ให้เห็น โดยความไม่เป็นจริงว่านั่นไม่จริง แม้เพราะเหตุนี้นั้นไม่แท้ แม้เพราะเหตุนี้ แม้นั้นก็ไม่มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นจะหาไม่ได้ในเราทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นที่พึงกล่าวชมเรา ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ เธอทั้งหลายไม่ควรเบิกบานใจ ไม่ควรดีใจ ไม่ควรกระเหิมใจในคำชมนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมเรา ชมพระธรรม ชมพระสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเธอทั้งหลายจักเบิกบานใจ จักดีใจ จักกระเหิมใจในคมในคำชมนั้น อันตรายจะพึงมีแก่เธอทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นเป็นแน่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นพึงกล่าวชมเรา ชมพระธรรม หรือชมพระสงฆ์ ในคำชมนั้น คำที่จริง เธอทั้งหลายควรปฏิญาณให้เห็นโดยความเป็นจริงว่านั้นจริง แม้เพราะเหตุนี้นั่นแท้ แม้เพราะเหตุนี้ แม้คำนั้นก็มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นจะหาได้ในเราทั้งหลาย